เดือนเมษายนเป็นเดือนร้อนนะครับแต่บางลัคนาเนี่ยนะหวานชื่นใจเลยนะครับแต่บางลัคนาก็ต้องระมัดระวังภัยกันด้วยจะมีลัคนาใดบ้างนะครับที่ได้รับข้อดีอิทธิพลดีและจะมีลัคนาใดบ้างนะครับที่ต้องระมัดระวังรับชมรับฟังกันในคลิปได้เลยครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับสำหรับเดือนเมษายนสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะครับในเดือนนี้นะครับมีเกณฑ์การโชคดีนะในหลายๆเรื่องในหลายๆประการเลยนะครับเข้ามาในเรือนชะตานะครับอย่างเช่นว่าลัคนาราศีมังกรนะ มีเกณฑ์ได้รับโชคจากเรื่องของการเสี่ยงโชคนะเช่นว่าบริษัทเราเนี่ยนะครับจัดงานเลี้ยงนะจัดปาร์ตี้อย่างเงี้ยนะครับลัคนาราศีมังกรก็ไปจับฉลากนะบางบริษัทก็มีการเกณฑ์การจับฉลากเกิดขึ้นเนี่ยนะ ราศีมังกรก็จะเป็นหนึ่งในลัคนานะครับที่จะได้รับเกณฑ์ของความโชคดีนะครับเข้ามาบางครั้งนะรางวัลใหญ่เป็นจักรยานนี้นะได้รับจักรยานนะกลับบ้านนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีเข้ามานะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรซึ่งจะมีเรื่องโชคดีเหล่านี้นะครับตลอดทั้งเดือนเมษายนเลยนะนอกจากเรื่องโชคดีในลักษณะแบบนี้นะครับเกณฑ์การได้รับโชคลาภนะได้รับเงินทองนะก็มีเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับความโชคดีเข้ามาก็อย่าลืมเติมบุญเติมกุศลนะครับให้กับเรือนชะตาของตัวเราเองนะครับเดือนนี้นะครับเหมาะกับการทำบุญนะแล้วไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับเช่นเราไปตักบาตรนะอธิษฐานนะครับขอบุญกุศลในการตักบาตรนี้ทำให้เรามีความโชคดีนะได้รับเงินได้รับทองเนี่ยนะครับกลับเข้ามาฮะเพราะฉะนั้นในการตักบาตรก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงง่ายๆนะครับให้กับชาวลัคนาราศีมังกรสำหรับเดือนเมษายนนี้แล้วนะครับรวมถึงว่าไปบริจาคทานบริจาคทรัพย์นะครับ ที่ไหนเขามีร่วมบุญทำทานแล้วก็ไปร่วมกับเขาได้นะครับก็ช่วยให้การเงินนะครับต่างๆของชาวลัคนามังกรนั้นดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปนะครับสำหรับเดือนเมษายนนี้ตลอดทั้งเดือนความโชคดีนะครับนอกจากจะเรื่องของการเงินแล้วนะครับก็มาในส่วนด้วยนะว่างานที่ทำนะครับงานที่ทำเนี่ยนะหลายๆอย่างนะครับสมมติเราทำมางานมายาวนานนะครับ หัวหน้างานเห็นนะก็มีเกณฑ์ให้ของขวัญนะครับอย่างนี้ไงเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้โบนัสเนี่ยนะครับกลับเข้ามาด้วยนะมีมาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาแล้วแหละนะครับเดือนเมษาก็ยังคงไม่พ้นนะคงยังไม่หลุดไปนะครับในเรื่องของความโชคดีในลักษณะแบบนี้ พอมาฟังความโชคดีแล้วนะเอ๊ะทำไมรู้สึกแบบขัดขัดบ้างนะขัดขัดบ้างบางคนนะรู้สึกติดขัดนิดนึง ก็เนื่องมาจากว่า มีเกณฑ์รายรับเข้ามาแต่มังกรเองเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์รายจ่ายนะครับที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับเช่นรายจ่ายจากการเดินทางท่องเที่ยวนะครับรายจ่ายจากการที่แบบไปตระเวนดูหาที่ที่จะเริ่มต้นนะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับรวมถึงว่ารายจ่ายเกี่ยวกับการเข้าสังคมการพบญาติการพบมิตรอย่างนี้นะครับ แต่มังกรเองเนี่ยนะครับก็จะคุยไปนะฮะก็คิดไปว่าลู่ทางต่างๆนะที่คนแวดล้อมตัวเราเลยครับทำนะมีอะไรที่เราสามารถมาประยุกต์ปรับปรุงนะครับแก้ไขและสามารถมาก่อเกิดเป็นธุรกิจส่วนตัวนะให้กับชาวลัคนาราศีมังกรได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับเกิดขึ้นนะในเดือนเมษายนนี้นะครับนี่นอกจากในเรื่องของการลงทุนในลักษณะแบบนี้นะครับมังกรเนี่ยนะฮะพอไปคุยกับใครนะฮะก็ถ้ายิ่งใครคุยในเรื่องธุรกิจกลับเข้ามานะครับมังกรเองก็จะเก็บไอเดียทั้งหมดไงนะเพราะฉะนั้นความคิดนะความเคลื่อนไหวนะเขาเรียกว่าหัวจะปวดนะก็ต้องปวดเดือนนี้นะครับเพราะคิดไม่หยุดนะคิดในเรื่องของการหาเงินหาทองคิดในการที่จะเพิ่มเติมรายได้จากรายได้เดิมที่มันมีอยู่เนี่ยนะครับจะมีเข้ามาในเดือนนี้ซึ่งจะเป็นไอเดียดีๆนะครับแล้วแถมยังมี คนให้คำแนะนำคนให้คำปรึกษาที่ดีด้วยนะ เช่นไปพบเพื่อนที่มีความเก่งความเฉลียวฉลาดนะครับที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจต่างๆนะครับเขาแนะนำเราให้อย่างดีเลยนะแนะนำเรื่องดีๆเข้ามาแล้วก็เก็บเอามาประยุกต์ปรับใช้นะครับจนสามารถก่อร่างสร้างตัวได้นะครับเป็นเดือนของการเริ่มต้นที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องทรัพย์มีเข้ามามีจ่ายออกไปนะครับสมดุลกันเลย ในเดือนเมษายนนี้นะครับดาวพระพฤหัสนะจะทำการย้ายเรือนนะครับจากเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในเรือนของภพปุตตะนะครับจะมีเรื่องดีนะหลายๆเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวก็จะมาพูดแยกคลิปนะว่าดาวพฤหัสในเดือนที่ย้ายออกไปนะครับจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเรื่องดีอย่างไรบ้างนะครับก็อย่าลืมรับชมติดตามชมกันด้วยนะครับแต่ในเดือนนี้นะชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะครับถ้าใครมีห้องพระมีพระที่บ้านนะครับก็สมควรที่จะเหมือนไปไหว้นะครับบูชานะ ไหว้ขอพรนะครับเปลี่ยนน้ำนะไหว้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับบ้านของตัวเราเองนะครับชาวมังกรนะรวมถึงว่าถ้าใครอยากจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ยนะครับรวมถึงว่าทำบุญบ้านเนี่ยนะธรรมดาเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้ด้วยนะเพราะดาวดีๆนะครับยังคงให้คุณในเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นได้ดีอยู่ครับ การงานนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะการงานนะครับยังคงมีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีติดต่อเข้ามาเนี่ยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรถ้าใครคิดที่จะอยากจะเริ่มต้นนะอะไรใหม่ๆเช่นอยากจะเปลี่ยนงานนะอยากจะเปลี่ยนสายงานหรือว่าเต็มที่กับที่เก่ามากแล้วนะครับเดือนนี้นะครับมีเกณฑ์ดีนะครับที่จะเข้าไปสัมภาษณ์นะครับพบเจอนะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วจะได้รับการอนุเคราะห์กลับเข้ามาดีนะครับจะไปสัมภาษณ์ที่ไหนจะไปสมัครสอบที่ไหนนะครับค่อนข้างที่จะได้คะแนนดีนะได้ผลดีๆกลับมาเลยนะตั้งแต่เดือนมีนาเมษานี่ก็ยังเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะครับบางทีมีเกณฑ์ไปสอบไงนะทำงานไปแล้วจะไปสอบที่ใหม่ไงก็สอบได้นะครับจะไปสอบแบบทำอาชีพเสริมไงนะก็สอบได้ไงครับอาจจะไปสอบภาษานะเพื่อเอา คะแนนให้มันดีขึ้นนี่นะครับเพื่อไปใช้สมัครงานต่อไปก็สอบได้อีกนะเพราะฉะนั้นผลคะแนนผลต่างๆนะครับมาให้คุณในเรือนชะตาสำหรับนิสิตนักศึกษารวมถึงผู้ทำงานแล้วนะครับที่จะเอาใช้คะแนนไปประกอบสัมมาอาชีพใหม่ๆนะครับดีทั้งสิ้นนะก็ถือว่ามีแต่เรื่องดีๆนะครับในเรื่องของการศึกษานะครับเกิดขึ้นนะครับใครที่จะไปพบนะครับไปเสนองานไป present งานนะครับเข้าห้องประชุมเดือนนี้ประชุมเยอะแน่นะครับแต่การประชุมเยอะๆทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะครับก็จะสามารถนะผลงานเนี่ยที่เรา present ออกไปนะครับมีแต่คนเชื่อนะครับมีแต่คนยอมรับในแง่มุมมองความคิดเห็นของเราเพราะว่าดาวของไอเดียมันเกิดขึ้นไงนะมันถ้าดาวไอเดียมันดีๆนะครับดวงชะตาเวลาไปเสนอผลงานเขาก็ยอมรับฟังถูกไหมเอาของดีไปนำเสนอเขานะไม่ใช่ไปหลอกลวงเขาอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นจะมีแต่เรื่องดีๆนะครับในแง่มุมมองความคิดพอไปเสนอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะคล้อยตามนะครับอนุเคราะห์ตามเราเข้ามานะครับรวมถึงว่าจะเป็นเดือนที่เรากับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับเรากับหัวหน้างานเนี่ยนะคุยกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นทำงานกันได้ดีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเหนือเราขึ้นไปกี่ชั้นกี่ชั้นก็แล้วแต่นะครับถ้าได้เจรจากับเราได้ฟังไอเดียของเรานะครับก็จะประทับใจนะครับก็จะชื่นใจนะครับนั้นถือว่าการงานเจริญก้าวหน้านะครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่นั้นมา อุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้เลยนะครับดาวบริวารก็เช่นเดียวกันนะครับมีเกณฑ์ได้รับบริวารดีๆนะครับมีเกณฑ์ได้รับคนใหม่เข้ามานะ มาเริ่มต้นงานใหม่ด้วยกันนะครับมาคุยกันมาร่วมกันทำงานมาร่วมกันวางแผนทั้งคิดทั้งทำนะครับร่วมกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะแต่บางครั้งเนี่ยนะอาจจะแอบดื้อนิดนึงนะครับมีเถียงกันบ้างนะก็เป็นในลักษณะว่าต้องเคลียร์ให้เข้าใจต้องพูดกันให้เข้าใจนะเพราะบางทีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกันเนี่ย การสื่อสารบางอย่างนะครับอาจจะยังไม่ชัดเจนไม่ตรงกันนะครับแต่ถือว่าพอคุยกันเข้าใจแล้วนะครับมันก็ไหลลื่นไปด้วยกันไงนะเพราะฉะนั้นต่างคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีทั้งหัวหน้างานเรานะทั้งบริวารแล้วก็ตัวเรานะครับ จึงเป็นเดือนที่มีความสุขรอบด้านมีความสุขรอบตัวนะครับจะพบมิตรพบเพื่อนฝูงนะครับพบมิตรใครก็แล้วแต่นะครับมิตรก็ให้การอนุเคราะห์นะครับมีแต่ความสุขร่วมกันนะครับบรรยากาศรอบๆตัวก็ถือว่ามีแต่ความสุขนั้นกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนร้อนๆนะครับอยู่เดือนเมษายนแต่มังกรกลับมีความสุขใจและเย็นใจตลอดทั้งเดือนเลยครับความรักความสัมพันธ์นะครับมีเกณฑ์พบนะครับเจอคนรักคนที่มาแอบชอบเรานะคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดมาแอบชอบเรานะครับเพราะเราจะเป็นเดือนของความที่มีเสน่ห์ติดตัวนะมีเสน่ห์จากงานที่ทำนะเช่นเราทำงานอยู่ในองค์กรในบริษัทนะครับมีความเก่งเตะตาไงคนเห็นแล้วมันก็ประทับใจอย่างนี้นะครับก็อยากเข้ามาผูกพันสนิทชิดเชื้อนะครับก็ถือว่าในเรื่องของความรักเจอคนใหม่นะมีเกณฑ์เจอคนใหม่โดยบังเอิญมีคนแอบรักแอบชอบโดยบังเอิญด้วยครับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับมีคู่ครองแล้วนะครับเดือนนี้นะอาจจะมีปากเสียงกันบ้างนะครับแต่ก็เป็นไปในลักษณะแบบว่าลิ้นกับฟันทั่วไปธรรมดาทั่วไปนะครับ เถียงกันเสร็จแล้วก็กลับมารักกันใหม่นะอารมณ์แบบนี้นะครับก็พาไปเที่ยวด้วยกันนะครับเดินทางไป หลายๆที่นะที่ใหม่ๆที่ไม่เคยไปอย่างเงี้ยนะครับเดินทางไปดูทำเลก็ได้ไม่ต้องไปเที่ยวก็ได้ทำเลที่จะทำธุรกิจทำเลที่จะทำการค้าขายต่างๆนะครับเกิดความสุขความประทับใจระหว่างทุกๆเส้นทางที่ไปด้วยกันนะครับมีความหวานชื่นในเรื่องของความรักตลอดทั้งเดือนเมษายนเลยนะครับในเรื่องเคราะห์นะครับบาดเจ็บอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆยังไม่ได้เด่นชัดมากนักนะครับแต่ในเรื่องของความเจ็บป่วยนะมีเกณฑ์ที่จะมีเข้ามาด้วยก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนิดนึงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้ครับ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยปกป้องคุ้มครองทุกๆลัคนาราศีให้มีแต่ความร่ำรวยความเจริญความสำเร็จปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวงตลอดเดือนเมษายนและตลอดปี 2567 นี้เลยครับ